คุณเคยได้ยินเรื่องกองทัพที่ไม่มีวันตายไหม ไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหน ยิงมาแรงแค่ไหน ตัวเลข 10,000 นายก็ไม่เคยลดลงเลยสักคนเดียว
เดี๋ยวนะ ฟังดูเหมือนบอสในเกม RPG เลยอะนี่ไม่ใช่พวกใส่หน้ากากในหนัง 300 ใช่ไหมคะ
ใกล้เคียงเลยครับ เพราะในหนังเรื่องนั้นก็อ้างอิงจากเรื่องจริงเลยนะ หน่วยนี้มีชื่อว่า The Immortals หรือทหารอมตะแห่งเปอร์เซีย เป็นหน่วยรบระดับท็อปของจักรวรรดิอาเคเมนิด เฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกเป็นคนตั้งชื่อให้พวกเขา
แล้วเขาอมตะจริงเหรอคะ
ไม่เชิงครับ มันคือภาพลวงตาที่โคตรฉลาด ถ้ามีทหารตาย เจ็บ หรือหายไปเมื่อไหร่ จะมีคนใหม่มาแทนทันที ทำให้ตัวเลข 10,000 คนมันล็อกตลอด ศัตรูมองมาก็จะรู้สึกว่า พวกนี้ยิงไม่ตายเหรอวะ
อือหือ นี่มันสุดยอดสงครามจิตวิทยาเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รบด้วยดาบ แต่รบด้วยภาพลักษณ์ไปด้วยเลย
ใช่ครับ แล้วพวกเขาก็ไม่ใช่ทหารธรรมดาแน่นอน แต่งตัวจัดเต็มมาก เสื้อคลุมหรูหรา เกราะเกล็ดโลหะ ถือหอก ดาบ ธนู มีเครื่องประดับทองคำเต็มชุด ที่เด็ดที่สุดคือ หน่วยย่อย 1,000 นายที่ใกล้ชิดกษัตริย์สุดๆ จะมีปลายหอกเป็นแอปเปิลทองคำ ส่วนอีก 9,000 นายก็ใช้แอปเปิลเงิน ดูหรูแต่มีลำดับชั้นชัดเจนเลยครับ
โอ้ย นี่กองทัพเหรอคะ หรือขบวนแฟชั่นพรมแดงกันแน่
<laughs> ใช่เลยครับ เพราะจักรวรรดิเปอร์เซียเขาตั้งใจใช้ภาพลักษณ์หรูหรา เพื่อข่มขวัญศัตรูตั้งแต่ยังไม่ทันรบด้วยซ้ำ
งั้นพวกเขานี่คือเก่งจริงไหมอะหรือแค่ดูดีเฉย
มีทั้งแพ้ทั้งชนะครับ อย่างตอนรบที่ช่องเขาเทอร์โมพิลา เขาเจอสปาร์ตันที่ใช้หอกยาวกว่า เกราะหนากว่า แล้วพื้นที่ก็แคบมาก อมตะเลยแพ้ยับเลยครับ
ๆอ้าวอย่างนี้ก็ไม่เห็นจะอมตะตรงไหนเลยนี่คะ
นั่นแหละครับ จุดที่นักประวัติศาสตร์เขาเริ่มตั้งคำถาม ว่าชื่ออมตะมันจริงไหม หรือมีใครแปลผิดอะไรสักอย่าง
อืม แปลผิดเหรอคะ ยังไงคะ
นักวิชาการบางคนเชื่อว่าเฮโรโดตัสอาจได้ยินคำว่าอนูเชีย ซึ่งแปลว่าผู้ติดตามหรือสหาย แต่เผอิญไปพ้องเสียงกับอนาชาที่แปลว่าผู้ไม่ตาย เลยฟังผิดกลายเป็น Immortal ซะงั้น
อ๋อ เหมือนเวลาคนไทยได้ยินชื่อฝรั่งแล้วจดผิดกลายเป็นอีกชื่อไปเลยอะแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วที่สำคัญคือ เอกสารของเปอร์เซียโบราณเองไม่เคยมีที่ไหนเรียกหน่วยนี้ว่าทหารอมตะเลยนะ เขาแค่บรรยายว่าหน่วยนี้เป็นราชองครักษ์ที่มีการจัดระเบียบดีมาก
โอ้โห แบบนี้ก็แปลว่า ชื่ออมตะไม่ได้มาจากฝั่งเปอร์เซียจริง ๆ สินะคะ แต่มาจากฝั่งคนเล่าซะมากกว่า
ถูกต้องครับ แล้วเพราะชื่อมันเท่มาก คนก็เลยเอาไปใช้ต่อในหนังเกมการ์ตูน จนกลายเป็นตำนานไปโดยปริยาย
สรุปแล้ว ทหารอมตะเนี่ย ไม่ได้อมตะเพราะตายไม่ได้ แต่อมตะเพราะไม่มีวันหายไปจากสนามรบ ไม่ว่าจะศึกไหนก็ยืนเต็ม 10,000 คนเสมอ
ถูกต้องครับ และแม้จะไม่ใช่อมตะจริง ๆ แต่เรื่องของพวกเขาน่ะ กลายเป็นอมตะในประวัติศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ชอบมากเลยค่ะเรื่องนี้ ตอนแรกก็นึกว่าแฟนตาซีพอขุดไปเรื่อยๆ กลับเจอเบื้องหลังที่โคตรเนียบ เป็นการจัดการทัพที่ฉลาดมากๆ
นี่แหละครับ Zero to Know ของพวกเรา
อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ
กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ
จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป